แ,บบะะแอปจอบวิดไม่ใช่บริษัทขายอาหารเสริมแต่แอปจอบวิดเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่ทําแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ขึ้นมาซึ่งแอปแอปนี้นะคะคือแอปที่รวบรวมสินค้าเกี่ยวกับอาหารเสริมสุขภาพาคสเมติกต่างๆแล้วแอ,แอปแอปนี้มีหน้าที่ดิวสินค้ามาวางในระบบจัดโปรโมชั่นแจกคูปองพัฒนาระบบต่างๆเพื่อที่จะให้ซัพพอร์ตคนเป็นแสนๆเป็นล,ล้านคน นั้นคือส่วนของดอกนิดทีนี้ส่วนของเราจะมีด้วยกันทั้งหมด2ส,ส่วนก็คือส่วนแรกคือส่วนของลูกค้าลูกค้ามีหน้าที่อะไรไม่ได้มีหน้าที่อะไรค่ะมีหน้าที่ซื้ออย่างเดียวและส่วนที่2คือหน้าที่ของนักธุรกิจสําหรับคนที่เข้ามาเพื่อที่อยากจะสร้างรายได้ทางบริษัทให้สร้างรายได้ได้และก็ ในราคาส่วนลดไรกับบริษัทอยู่ที่ประมาณเริ่มต้นที่25%และสูงสุดอยู่ที่70%ทุกคนลองจินตนาการดูว่าเมื่อเราเอาแอปกับนี้ไปให้เพื่อนเพื่อนโหลดสักล้านคนเพื่อนหนึ่งล้านคนเนี่ยไปซื้อสินค้าเงินได้เข้าเราโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องสต็อกสินค้าเป็นละล้านชิ้นไม่ต้องพัฒนาระบบไม่ต้องจัดส่งสินค้าเองระบบคำนวณหลังบ้านเขาจัดการให้ทั้งหมดเลยทีนี้ลูกค้าที่โหลดแอป ลงมือถือโดยที่เราเป็นคนบอกคันที่เขาซื้อสินค้าเงินเด้งเข้าเราตลอดชีวิต